นี่ก็จะออกไปอีกคนและเสิเสือกดุบเดี๋ยวจะกลับมากินอีงวันนะจะทำอะไรให้กินอะ่ะไี่เธอไม่ทำแล้วขี้เกียจจะออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอไปหากินเอาเองสิโธ่ก็รู้อยู่แล้วว่าโดนตัดเบี้ยเลี้ยงอะ่ะจะเอาเงนินที่ไหนไปซื้อแดกล่ะนั้นก็ต้นมน้ำกินมามา่าไปก็แล้วกันไม่เอาเว้ยเบื่อ ฮ่าฮรู้แล้วนี่คิดจะอมเงินข้าเบข้าวินซื้อสือดาราอา่านใช่ไหมดีละจะฟ้องคุณแม่ขี้ข้าขี้โกงไม่ยอมทาอะไรให้เขากิกนพูดให้มันดะีๆนะคุณรอนใครอมข้าวกับข้าวอ้าวเอาไปซื้อกินเองก็แล้วกันแล้วทีหลังอย่าใช้ข้าว่าขี้ข้ากับสายนะสายน่ะมีจับเป็นน้าคุณนะไม่ใช่ขี้ข้าทุกคนใช้ลองซิ สายไม่อยู่สักคนอ่ะพวกคุณจะอยู่กันยังไงใครจะทํา,ทาให้กินใครจะซักลีเสื้อผ้าถูบ้านให้ฮึอย่างสายเนี่ยถ้าไปทํางานที่อื่นทํากับข้าวเ,เป็นอ่ะป่านนี้ได e ้เงินเดือนเป็นพันละพี่อยู่ที่นี่ก็พนึกถึงบุญคนมาเลี้ยงมาหลายปีตั้งแต่ยังทําอะไรไม่เป็นหรอกถึงจะให้แค่เดือนละห้าร้อยก็ไม่ว่าแต่จะมาใช้คําอย่างเงี้ยได้เหรอโธ่นะอ,อีสายขี้ข้าล้างส้วมสิเอออีสายขี้ข้าล้างส้วม ก็ยังดีกว่าอีคุณล่าลูกคดีตื่นแดดนอนกลขังเลยวะพวกที่คุกพี่ชายมึงอะยังอยู่บางขวางยังไม่ได้ออกมาเลยใช่ไหมเออมันก็คอเดียวกันเลยวะคุณเหรอวันก่อนถูกจับทำร้ายร่างกายวันหน้าก็คงโดนหนักกว่านี้แน่สัญญาณเร็วๆช่วบริสุทธิ์อย่างเงี้ยคงได้ไปอยู่ด้วยกันอีกคนหนึ่งหรอกเอาว้ายไอ้มอ้โอ้ยขูดเจ็บนะพี่าย ยอยู hey <S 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 ่ในนั <yeah ้นล่ะอย่าออกมาเลยเปิดสิวัยอีไซนเปิดเออ่าอย่างเงี้ยิ่งเปิดใหญ่ไปดูนะมึงอย่าให้กูออกไปได้สินะกูจะแหกอกมึงลากไส้มึงออกมาแห่หมาแดกเนี่ยพูดจามแต่ทำออกมาไม่ได้เลยสิที่พวกบ้านต้นซอยมาทั้งนั้นแย่จริงเปิดสิวัยพอ นี่นี่มันอึดอัดหายใจไม่ออกจะไปลอมอยู่แล้วกุลานกุลานเป็นไรหรือเปล่าไปไหน,ไหนเข้ามาเข้ามาสิเอาพีหนูไปทอดเลย อะไรก่อนจะมึง